สวัสดีครับ ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับกำลังจะทาครีมก่อนนอนนะครับ นี่เลยครับตัวนี้ครับไม่รีวิวไม่ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเมื่อก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่แบบสิวขึ้นง่ายหรือว่าหน้ามันมากนะครับ ตัวนี้ครับ วี ทู นะครับ ตัวช่วยของผมนะครับ ตัวนี้ดีมากบอกเลยครับ เพียงแค่อันนี้ครับ ทาเพียงแค่ห้าจุดนะครับ พอทาไปแล้วรู้สึกว่าผิวจะชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็เด้งดึงมากนะครับ นี่ครับพอตื่นเช้ามานะครับ ล้างหน้าออกรู้สึกว่าผิวแบบชุ่มชื้นมากเลยนะครับ นี่ครับพอตื่นเช้ามาแล้วล้างหน้านะครับ จะรู้สึกว่าผิวแบบชุ่มชื้นขึ้นนะครับกระจ่างใสขึ้นมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบผิวหน้ามีปัญหาแบบผมนะครับแนะนำเลยครับตัวนี้ วี ทู ครับ
ถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า